แก๊บครับ แก๊บหันหน้ามานี่ลูก ขึ้นมาทำไมบนโต๊ะหืดู เป็นแมวช่างสงสัย เห็นเรานั่งมาถึงบ้านมาทำงาน นั่งอยู่ไม่สนใจ เห็นเราไม่กินข้าว ดู ก็ไม่สนใจนะ มานั่งตรงนี้เลย เนี่ย มานั่งฝั่งนี้นะ ทั้งๆที่มีถุงกับข้าวอยู่ตรงนี้ หอม กลิ่นหอมมากเลย ไม่มาสนใจกับข้าวนะ มานั่งเฝ้าเรา เนี่ย มานั่งเฝ้าเราอยู่มุมนี้ มุมนี้ตลอดเลยตั้งแต่ขึ้นมา ไม่ไปใกล้อาหารเลย เนี่ยขึ้นตรงนี้ ขึ้นเก้าอี้ตรงนี้มา แล้วก็มานั่งตรงนี้ แล้วก็คอยมาอยู่ตรงนั้น มุมนั้น แล้วก็มาจับมือเราตรงนี้ เวลาเราทำงาน คงอยากจะถามว่าทำอะไรเนาะ อย่างนี้ไหม อยากจะถามเราว่าทำอะไรเนาะ เป็นห่วงเหรอ อยากถามอยากรู้เรื่องเหรอลูก อยากรู้เรื่องเหรอ ฮะ อยากรู้เรื่องเหรอ อยากรู้เรื่อง เอ้ยหาวแล้ว หาวแล้ว อันนี้มา อันนี้มา แก๊ป แม่อยากรู้เรื่อง อย่าไปจับ มันจะตก เอามือมาหน่อย เอามือมาหน่อย ไม่เอา มันจะตก มันจะตก เอามือมา นั่งลง นั่งลงลูก นั่งลง เออ นั่งลง นั่งลง มายุ่งวุ่นวายกับมือ แม่ไม่สนใจเลยนะดู อันนี้ปลาเผานะเนี่ย ปลาเผาหอมมาก ดู อีแมวขี้อ้อน อ่อนแอน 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 ดูดูดู ให้ดูใกล้ๆ ไม่สนใจอะไรเลยนะ ดู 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 ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวจะไปล้างมือแล้ว ไม่เอา เปื้อนแล้ว เสร็จแล้ว โอเคลูก พอแล้วนะ พอแล้ว พอแล้ว โอเค พอแล้วนะ พอแล้ว พอแล้ว